เต้นนี่แม่เต้นนี่แม่ เออ ผมได้ว่า
แย่ไปแล้วขอเบอร์โทรไปเนี่ย เบอร์โทรผม
เบอร์เบอร์
เบอร์โทรไปเบอร์โทร ชุดสั้นก็อยู่บ้านนครนะวะ
ครับแม่ครับ
เออสี่หมื่นเท่าไหร่ปกติมันสี่หมื่นหารมั้
นะครับ
ซื้อดีใจกันเนาะ
นี่ครับ นี่ครับสวัสดีครับสวัสดี อันนี้คือทีมงานของเจ้าภาพของเรานะครับวุฒิพงศ์ประกันภัยและทีมงานของพวกเขาครับ นี่วันนี้ บุญบรรตามีรถแห่อยู่สองคันนะครับสองคันใหญ่นะครับวันนี้ อ่า อันนี้ของทีมงานวุฒิพงศ์ประกันภัยและทีมงานจากเจ๊พรนะครับ แห่ไหทองคำครับ ส่วนรถแห่อีกคันหนึ่งนะครับเป็นของอะไรโอโซน อันนี้เป็นของชุมชนครับเขาว่าจ้างมา ตอนนี้เรากำลังรอพิธีการทางด้าน ทำพิธีของศาสนาครับ น่าจะเสร็จแล้วครับตอนนี้รถแห่ก็จะเคลื่อนกันแล้วครับ บรรยากาศกำลังจะคึกคักครับตอนนี้ อากาศดีบรรยากาศดี ภาคกลางคืนมีวงหมอลำ ประถมบันเทิงศิลป์นะครับบุญบ้านตาลบุญบั้งไฟบ้านตาล นี่ครับ หจกธวัชชัยครับหจกธวัชชัยโดยเสียฟิล์ม ฮะ กด ดึงแล้วครับ สักพักรถแห่ทั้งสองแล้วก็ รถทุกคันแล้วก็ขบวนก็จะ เคลื่อนขบวนครับ บุญบ้านตาลเป็นตะมวนครับปีนี้ครับ โอ้
บัดนี้ยายลำแก่แล้วผมยาวสีขาวเก้าจัง หมดแล้วแรงเฝ้ารักไม่รู้พ่อยังผ่านที่เอาใจ จะอาเชียบใช้กาชอบแต่เราโตยังหาตัวกันไม่ได้ มาแปลกันเที่ยวเมืองสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพันหก
นี่ครับ ทีมงานเจ้าภาพ บรรยากาศบนรถนะครับอันนี้ บรรยากาศบนรถ